ยืดแล้ว ยืดคอยาวแล้ว เจออะไร ฮะ เห็นอะไรอ่ะ ออสติน ตาโตเลย ออสติน <laughs> เป็นอะไร โอ้ย กลัว กลัว เห็นคนมา เห็นคนแปลกหน้ามา จูงแมงกะไซผ่านมา ตกใจ อยากรู้แล้วนะ อยากรู้ อยากรู้อยากเห็น เป็นแมวแบบอยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่อง แต่ก็แอบแบบกลัวๆ ออสติน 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 เขาไปแล้ว ออสติน ออกมา ออสติน มานี่ มานี่ เขาไปแล้ว มานี่ <laughs> เขาจูงมอเตอร์ไซค์มาซื่อๆ กะตื่น ออสติน เสร็จยังอะ ทำภารกิจน่ะ ฮะ ออสติน มานี่ Come now. Come. Come here. Come. กลัว กลัว <laughs> กลัว <laughs> กลัว กลัว กลัวคนแปลกหน้า <laughs> ตาโตจ้ะ จั่งซี้แหละ บ่ออกบ้านหลายอะ นานๆ ออกบ้านที แปลกหน้าแปลกตา <laughs> เห็นอะไรก็แปลกหน้าแปลกตาไปหมด ออกมายืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวก็พาเข้าบ้านแล้ว ฝนกำลังจะตก <coughs> ฝนกำลังจะตก ออกมายืดเส้นยืดสาย บรรยากาศ มืดฟ้ามัวดิน อึมครึม ประมาณนี้ ทั้งวัน แดดก็อยากจะออกอยู่หรอกแดดนะ แต่ได้แค่นี้แหละ